โอ้โหน่ากินทั้งนั้นเลยแม่ดูสิ โอ้โหของน่ากิน
ค่ะวันนี้ครอบครัวเราคุณพ่อคุณแม่น้องพลอยน้องพันนะคะ มาตลาดนัดเซนทริกนะอยู่ในตัวเมือง จันทบุรีนะคะมาดูซิเขาขายอะไรกันพ่อตลาดใหญ่มากไป ไปกัน
มีของอะไรน่ากินบ้าง
อันอยากกินอะไร
คุณแม่ ดูซิ
อันจะอะไร โอ้ยอยู่ใกล้มาก
ตรงนั้นจะเป็นเค้ก
เค้กน่ารักสวยจัง
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
อันนี้ โยเกิร์ต
โยเกิร์ต
โยเกิร์ตโยเกิร์ตมันคือโยเกิร์ต
โยเกิร์ต นี่คอนเฟลก สลัดโรปูอัด
ฮะ
กินอะไรดี
กินอะไรไอติมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันจะละลายก่อนเดี๋ยวเข้ามาซื้อ
ดูสิ มีอะไรขายบ้าง
พ่อทอดมันย่างต้องเห็น ไฟมันใหญ่ไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้ตรงนั้นเยอะมากเลยแม่ข้างในอ่ะ
ดูสิ
คนเยอะมากเลย
มาพอดมา
ข้าวสามชั้นทอด อ๋อเป็นข้าวหมูทอด
ขอโทษค่ะ อะไรลูก
ขายบ้าบินด้วย
ขอโทษค่ะ มันไม่มีทางเดินก็ดูด้วยสิคะคุณลูก อะไรคะเดี๋ยวกลับมาค่ะเดี๋ยวกลับมา
อะไรคะอ๋อเยลลี่
กินข้าวผัดเปล่าเอาข้าวผัดเปล่า
ข้าว หอมมะลิผัดไข่
เอาข้าวมันเอาข้าวไก่ทอด
ข้าวไข่ข้น
ราดชีส
สี่สิบห้าบาท เดินไปสุดนู้นเลยแม่ลองดูซิมีอะไรบ้าง ดูซิจะมีข้าวผัดปูไหม
อันนี้พ่อกินเปล่า
พอเอาไหมลูก
พ่อจะเปล่า เอาเปล่า
ขนมไข่เต่า
ท่านเอาเปล่า เอาไหม
ร้านนี้ขายขนมไข่เต่าขนมเบื้อง
อ่าจ้ะ ขายชุดละเอาสามสิบค่ะ ห่อตังน่ารักจังเลยเว้ย
มีขายลูกชุบด้วยครับ
อ่าถือมา
ไปไปกันต่อ
อะไรคะเดี๋ยวค่ะแม่ถือเก็บตังก่อน
ข้าวมันปู แม่แม่เจอแล้ว ก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์ผัดปูเหรอครับ ผัดปู อ๋อไม่ไม่ใช่ข้าวผัดปูเป็นก๋วยเตี๋ยวผัดปู
พ่อกินซูชิป่ะ พ่อจะซูชิไหมไม่เอา รอพ่อก่อน
อ๋อมีกุ้งด้วยครับ
เอาเปล่า อ่ะมาดูซูชิ
ถ้าจำได้ก็คงคิดแหละ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่เลือกให้นะคะ
แม่เจออะไรครับ
มันเท่าไหร่วะ
ใช่ไงแบบว่า อะไรกันไงคะ
อ่าสิบชิ้นนะคะ
ให้ก่อนค่ะแซลมอนสิบห้านะคะลงละสิบบาทจ้า
เดี๋ยวเราหลบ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  แซลมอนนะ
แซลมอนสิบห้า
สิบห้านะ
แล้วอย่างอื่นล่ะ
สิบ
ตรงนั้นสิบบาท
เอาแซลมอนนะ
โอ้โหน่ากินทั้งนั้นเลยแม่ดูสิ
อันไหนฝามันวะ
หลากหลายหน้าเลยครับ
เอาสองอันนะ สอง
เอาวาซาบิไหมคะ
แม่จะกินหรอ แม่จะกินไง เดี๋ยวแม่ไปหยิบนี่ให้ หันใกล้ไปหัวมันจะไปชนของเขาลูก เดี๋ยวแม่หยิบให้ นะครับ นี่กกำลังจะหยิบให้นะคะ ขอโทษค่ะ
ดูสิเดี๋ยวสิ
แล้วนะคะ สวย
สิบฟรีหนึ่งไหม สิบฟรีหนึ่งนะ
มีแซลมอนชิ้นละสิบห้านะคะ
จ้ะ
ครับ
อันนี้หนึ่งร้อยห้าบาทคิดให้หนึ่งร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ทั้งถาดร้อยเดียวพอ วาซาบิค่ะ
เอาครับวาซาบิครับ
ไป เดี๋ยวไปกินกัน
แม่ดูนี่สิแม่ ราดหน้าหมูหมัก กระเพาะปลาเยาวราชครับ โอ้โหของน่ากิน
พอดเอาโดนัทเปล่า
บาร์บีคิว ไก่ปีกไก่ไส้ไก่หมูหมูสามชั้น
พอดเส้นก็มี กัน เอาสีเอาสีขาวนะ
มาละสิบบาทครับ อ่าแล้วนี่อะไร
เอา
โดนัท
ขาวสองอัน อาจารย์ขอโทษค่ะเอาหนูเอาสีอะไร อ่าพันสีขาว อ่ะพอเอาสีนี้เหรอ แค่นี้นะ
โดนัทชิ้นละเท่าไหร่แม่
ชิ้นนี้ชิ้นละสิบค่ะ
ชิ้นละสิบบาท
เอากลมๆสิ กลมแล้วแหละ อย่าใกล้มากลูกอย่าไปใกล้ของเขามากลูกเดี๋ยวหายใจโดนของเขา
เบอร์เกอร์จิ๋ว ชิ้นละสิบห้าบาท ถูกนะเนี่ย โอ้คนต่อคิวเต็มเลยครับ
เดี๋ยวแม่ไปดูเส้นให้ดูเส้นนะกิน นี่ไงของเราเดี๋ยวรอคิวสิถ้าเรามาทีหลังก็รอให้เขาไปก่อนตามคิวค่ะ คาโบนาร่า
มีขี้เมาทะเล
ซอสมะเขือเทศ
ผัดฉ่าทะเล พริกแห้งเบคอน
พ่อ พ่อผัดฉ่าทะเลไหม
เออผัดฉ่าทะเล
ผัดฉ่าทะเลหนึ่งค่ะ
มีคาโบนาร่าด้วยไหม
คาโบนาร่าหนึ่งค่ะ เหลือซอสเหลือ ซอสมะเขือเทศ เดี๋ยวเราเอาซอสมะเขือเทศให้พ่อดีกว่าเนาะ
ครับ เดี๋ยวดิ แม่หลบแป๊บนึงขอให้พ่อถ่ายก่อน
กิน
น่ากินมากเลยอ่ะ
พอใกล้ใกล้ของเขามากลูก หายใจไปแล้วของเขา เป็นเท่าไหร่จ๊ะ
สองกล่องเนาะ
จ้ะ
เก้าสิบบาท
ค่ะ เดี๋ยวพ่อจะเอาคาโบนาร่าเอามะเขือเทศ พ่อพ่อจะเอาเนี้ยเหรอ พ่อจะเอาอันนี้ใช่ไหมไม่เอามะเขือเทศ
กล่องละสี่สิบห้าบาทใช่ไหมครับ ออกก่อนสี่สิบบาท
โอเคค่ะ
อ๋อซอสมะเขือสี่สิบ
นั่นไม่เอานั่นให้หนูแล้ว เอามะเขือเทศละ
อันอย่างอื่นก็คือห้าสิบบาท ครับ
พอแล้วนะพ่อ พอแล้วนะเยอะแล้ว
เยอะแล้วแม่
อันนี้ไหมเยอะแล้วเห็นไหมเอาผัก
ของทอดไหม
เอาเอาไหมเอาเห็ดทอดไหม
อันนี้เห็ดเข็มทองทอดนะ มีหนังไก่เอ็นอกไก่ก็มี ไส้ไก่ทอดก็มี
เอาเห็ดไหมท่านเอาเห็ดเปล่า
คางกุ้ง
เนี่ยเห็ด เอาเห็ดยี่สิบอ่ะเอาเห็ด
เอาเออ
อ่า
อ้าว
ชีสค่ะ
ใส่ผงอะไรเขย่า บาร์บีคิวชีสปาปริก้าวิงแซบ hot spicy
น่ากินมากเลยไป พี่พ่ออยู่ไหนอ่ะ
พี่พ่ออยู่กับพ่อครับ
เอาเปรี้ยวไม่เปรี้ยว
เอาเปรี้ยวครับ ของโปรดคือเปรี้ยวเลยล่ะ
หมูวุ้น เส้นเปรี้ยว สี่ค่ะ
มีหมูวุ้นเส้นเปรี้ยวหมูวุ้นเส้นไม่เปรี้ยวหมูล้วนเปรี้ยว
สี่
หมูล้วนไม่เปรี้ยวแล้วก็ไส้อั่วจิ๋ว
โอเค อันนี้สี่ค่ะ
เอาไส้อั่วจิ๋วด้วยแม่
อันนี้สองค่ะ หกสิบ ให้สี่ยี่ห้าสิบ
อืม
อ่ะอันนี้เพิ่มอีกสองไม่เป็นหกสิบ อ่ะหนูไม่เอาหรอกเดี๋ยวพ่อกับแม่จะเอา ขอบคุณนะคะ เยอะมากเลยเนี่ย
เยอะมากเลย
เนี่ยกับพ่อซื้อซะเยอะเลยเนี่ย
อืม
อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะลูกสาวขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ
พ่อหิว ค่ะ
อร่อยมาก ที่สุดในโลก ระวังไม้มันจิ้มมานะ
สับปะรดอ่ะมันช่วยละลายไขมันได้ดีนะ
สีเสียบ
สับปะรดศรีราชา อ่ากล่องละสี่สิบบาท
ยี่สิบสี่สิบค่ะ ไปยังเด็กๆ
หมูกรอบ โทษครับ ยากิโซบะ
อืม
ก็ขายแบรนด์แต่พอออกมา
ลิซ่า
พิซซ่า ชิ้นละสิบห้าบาท ตรงนี้มีที่นั่งกินด้วยแม่
อือฮึ
หมาล่าครับ ทาโกยากิก็มี ลูกชิ้น
จ๋า
เอ็นเนื้อแท้เนื้อย่างโคขุน
นั่นน่ะข้าวอ่ะ
ข้าวเหรอ
ข้าวราดกล่องข้าวกล่อง
เออไปดูที่ข้าวกล่อง ไปครับ
อ๋อไม่มีกล่องใส่ถุงใส่ถุง
ไปดูข้าวกล่องครับ ใส่ถุง
ไม่มีจานกินอยู่ดี
แล้วเอาเหอะ กินเนี่ย
นั่นน่ะเอาข้าว
เอาก็ได้เอาได้เอออยากกินข้าว
เอาข้าวกับลาบหมูเนี่ยเอาถุงลาบหมูข้าวสวยไปแล้วกันจ้าลูก ผมจะเอาตรงนู้น
ขนมเดี๋ยวก่อนซื้อก่อนให้พ่อซื้อข้าวก่อน
เดี๋ยวนะคะเอา อาลาบกับข้าวข้าวสวยค่ะ
ลาบกับข้าวสวย
เท่าไหร่คะ
ข้าวแกง เอาอะไรลูกเอาอะไรลูก
เอาหนึ่งค่ะพันเอาหนึ่งเอาคนละอันพอค่ะ โอเคค่ะพอแล้วค่ะเอาคนละอัน อ่าคนละอันโอเคนะโอเคจ่ายตังค์ ไป ไป
ไปไป
กลับเถอะ กลับ
มีขายพวกเสื้อผ้า อ่าเคสโทรศัพท์ เอ่อ พวกยาต่างๆ ถุงเท้าก็มีครับ
ของกินเยอะมากเลยพ่อของเสื้อผ้าแฟชั่นรองเท้ามีทุกอย่างให้เลือกสรร ตลาดเขาใหญ่มากเลยนะพ่อนะ
โอเค
อ่าก็วันนี้เรามาช็อปได้ของเยอะเลยค่ะ เพียบ น่ากินทั้งนั้นเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องน้องพรน้องพันธ์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายจุ๊บแปะจุ๊บแปะ นะครับ